สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับ วิธีการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันง่ายๆนะครับ เพื่อให้ท่านเอาไปปรับใช้ในการทำงานนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการนับจำนวนคำนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับซึ่งหลายท่านนะครับอาจจะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับในเรื่องของการนับจำนวนคำเช่นนะครับ เวลาพิมพ์งานนะครับพิมพ์งานรับจ้างพิมพ์งานอย่างนี้ เวลาเราต้องการที่จะนับว่ามันมีกี่คำกี่คำนะครับ เพื่อมาคิดเป็นเงินอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับมาดูวิธีการกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเอกสารนะครับที่ท่านพิมพ์เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต้องการที่จะนับจำนวนคำนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับอย่างผมจะนับจำนวนคำเอกสารตัวนี้นะครับนะวิธีการนะครับก็ให้ท่านไปที่นะครับเมนูตรวจทานนี่นะครับ ตรวจทานนี่นะครับ ตรงแล้วก็มานะครับ มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกว่านับจำนวนคำเนี่ยนะครับท่านก็คลิกนะครับโปรแกรมก็จะแสดงจำนวนสถิตินะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่หน้านะครับ มีคำทั้งหมดกี่คำนะครับ มีอักขระที่ไม่รวมช่องว่างนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อักขระรวมช่องว่างด้วยเท่าไหร่นะครับ ย่อหน้าเท่าไหร่นะครับ บรรทัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนับจำนวนคำแบบคร่าวๆนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ท่านก็ลองเอาไปปรับใช้ดูก็จะช่วยให้การทำงานของท่านนะครับ มันเร็วขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีทิปมาฝากแค่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ